สวัสดีครับ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ ประจำวันที่ 29 เมษายน พศ 2563 นะครับ สำหรับมองตลาดวันนี้นะครับ ก็มองว่าเป็นการแกว่งตัวทางขึ้นต่อได้นะครับ โดยเมื่อวานนะครับ ดัชนีก็ทดสอบแนวต้านแถว 1275 จุดนะครับ โดยล่าสุดดัชนียืนเหนือเส้น EMA 10 แล้วก็ MACD เดินหน้าเหนือเส้นสัญญาณแดงขาขึ้นนะครับ จึงคาดว่าจะขึ้นไปได้นะครับกลยุทธ์ก็คือยังเก็งกำไรหุ้นทางขึ้นนะครับ โดยให้แนวรับอยู่ที่ 1255 จุดนะครับ หุ้น 3 ตัวที่แนะนำนะครับ ตัวแรกเป็นตัวของ VGI นะครับ ตัว VGI นะครับ ทางเทคนิคก็ราคายังยืนเหนือเส้น EMA 10 นะครับ MACD เดินหน้าเหนือเส้นสัญญาณแดงขาขึ้นนะครับ MACD ส่งสัญญาณซื้อราย weekly นะครับ ซื้อเก็งกำไรนะครับจากราคายืนเหนือเส้น EMA 10 นะครับแถวราคา 7.45 บาทนะครับ โดยขายทำกำไรแถว 8.10 บาท และ 8.30 บาทครับ ใช้จุดถอยระยะสั้นตัดขาดทุนแถว 7.25 ครับ ตัวที่2นะครับเป็นตัวของMTC หรือว่าเมืองไทยแคปิตอลนะครับ เมืองไทยแคปิตอลทางเทคนิคก็ยังเดินหน้า MACD ยังเดินหน้าเหนือเส้นสัญญาณแดงขาขึ้นนะครับMACD ส่งสัญญาณซื้อรายของ weekly นะครับ แล้วก็ราคายืนเหนือเส้น EMA 10 นะครับ โดยหุ้นโดยคำแนะนำก็คือซื้อเก็งกำไรนะครับจากราคายืนเหนือเส้น EMA 10 นะครับณราคาปัจจุบันนะครับ โดยขายทำกำไรแถว 50 และ 53 บาทครับ ใช้จุดถอยระยะสั้นตัดขาดทุนแถว 46.75 บาทนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้เป็นตัวของ ESSO เป็นฝั่งคันเชียร์ sell นะครับ ESSO แนะนำขายออกไปก่อนนะครับณราคาปัจจุบันนะครับจากราคาอยู่ใต้เส้น EMA 10 นะครับ และรอซื้อกับแถว 4.72 บาท และ 4.52 บาทนะครับ โดยใช้ราคาแถว 5.25 บาท เป็นจุดจังหวะซื้อคืนหรือตัดขาดทุนในการถือสถานะ short นะครับ โดย ESSO นะครับ จุด stop loss ที่ 5.25 บาทนะครับ แล้วก็แนวเป้าหมาย 4.72 แล้วก็ 4.52 ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ